ขออนุโมทนาบุญ คุณอารีแก้วเทียนและครอบครัว คุณนันนภัสจองคำ คุณนิพนธ์ตุวานนท์ คุณนพสิทธิ์จักรพิทักษ์ คุณทิพาพรวงศ์หงกุล คุณอารยาวงศ์หงกุล คุณจักรวัฒน์ปัญญาสิริ อุทิศบุญกุศลแด่คุณพ่อประสิทธิ์ปัญญาสิริ ลำดับต่อมา คุณพิพัฒนาโชคบุญยรัตน์ อุทิศให้บิดามารดา ลำดับต่อมา คุณอดิศร คุณอมรชัยพรหมวิเศษ คุณพัชรศรียานหาร คุณหนึ่งฤทัยปัญญาลึก คุณปริญญาพรสันตจิต คุณประสบสุขสุขสวัสดิ์ คุณพัชรพลศรีโพ ที่รับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลลูกพระลูกเณร โรงเรียนวัดป่าเเม่จริมโสภิตาราม ในวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออนุโมทนามาณโอกาสนี้ สาธุ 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 ขออำนาจบุญบารมีธรรมทั้งหลาย ขออานิสงส์แห่งการเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสามเณร และอานิสงส์แห่งการสืบทอดพระพุทธศาสนากลางป่า กลางดอย ขอกุศลเหล่านี้จงมาประมวลรวมกันให้คุณโยมทั้งหลาย มีตบะเดชะ มีภรวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาล อภิบาลคุ้มครอง ปกป้องรักษาให้คุณโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสรรพทุกข์ สรรพโศก สรรพโรค สรรพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่าน ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติบริวารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยกุศล ขอให้สำเร็จผล ดังที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วทุกประการเทอญ สาธุ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนะอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภารัง